ชื่อพีรดา สิมะนราธรค่ะ ชื่อเล่นชื่อเซียง อายุ สี่สิบสอง ปี พี่เซียงประกอบธุรกิจคือรับซื้อสินค้าเกษตร รับซื้อและจำหน่ายสินค้าเกษตรกะหล่ำปีผักกาดขาว มะเขือเทศ มันฝรั่ง แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งของพี่เซียงก็คือปลูกผักในโรงเรือน ปลูกเองจำหน่ายเองให้กับทางห้างโมเดิร์นเทรด โซนที่วันนี้ที่เรามากันก็คือในส่วนของแมคคาเดเมีย มันก็จะเป็นงานอดิเรกของพี่เซียงดีกว่า ที่จะต้องเข้าแปลงเข้าสวนทุกๆอาทิตย์โรงที่พี่เซียงซื้อขายอยู่ตอนนี้อยู่ตำบลบ่อหลวงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ กิจวัตรประจำวันของพี่เซียงทุกวันนี้ก็คืออยู่ประจำโรงจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ดูแลลูก เสาร์อาทิตย์ก็จะเข้าสวนเข้าแปลงเข้าไร่แล้วก็เช็ค เช็คผักในโรงเรือนของกลุ่มเกษตรกรที่พี่เซียงดูแลอยู่ อย่างแรกเลยตอบโจทย์คือหนึ่งประหยัดน้ำมัน สองตัวเครื่องแรง สามอะไหล่หาซื้อได้ง่ายโดยที่แบบเราเราไม่ต้องสั่งไม่ต้องสั่งนาน แล้วก็ศูนย์บริการมีครบแล้วก็ใกล้บ้าน แล้วเวลาไปไหนคือช่วงฤดูฝนก็จะเป็นปัญหาหนัก เราใช้สี่คูณสี่เหมือนกับว่าเราปรับสโลว์เราสามารถปรับได้ง่ายหมุนได้ง่าย โดยที่เราเป็นผู้หญิงแล้วเราขับรถเข้าไร่โดยเรามั่นใจในตัวกระบะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ายังไงอ่ะฉันก็ไม่ติดหล่มติดโคลนแน่นอน ฉันสามารถบรรทุกของได้เอง จนถึงปลายทางแน่นอน แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นด้วย เพราะใช้ตัวสี่คูณสี่ ตัดสินใจไม่นาน เพราะว่า Isuzu เป็นยี่ห้อรถที่ใช้มาตั้งแต่รุ่นแม่ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่ แต่ตอนนี้คือ Isuzu มีตัวใหม่เข้ามา มันก็ไม่เพียงพอต่อธุรกิจของพี่เสียง ก็เลยต้องออกตัวนี้เข้ามาเพิ่มขึ้น โดยหลักๆ Isuzu ตัวนี้พี่เสียงจะใช้เอง เพราะเพราะมันง่ายต่อการเข้าเกียร์ตัว โฟร์ โฟร์ wheel มันง่ายสำหรับที่ให้ผู้หญิงขับ แล้วเราใช้ตัวนี้เราก็รู้สึกว่ามั่นใจ ไม่ว่าจะฝนตกติดโคลนติดหล่มหรือว่าทางเป็นเนินนิดนึงเราก็สามารถขยับปรับเป็น โฟร์ wheel ได้ในทันที มันไม่เหมือนรุ่นเมื่อก่อนที่ต้องถอยตั้งหลักใหม่ แล้วก็เข้าโฟร์ใหม่ ตัวนี้ตอบโจทย์แล้วก็เทคโนโลยีเข้ามาใหม่ ขับได้ง่ายขึ้น สามารถที่จะ ขยับปรับเป็น โฟร์ wheel ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องได้จอดรถเหมือนเมื่อก่อน ตอบโจทย์พี่เสียงมากขึ้น พี่เสียงเปิด แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นค่ะ แต่สามารถติดต่อได้ตลอดเวลาถ้าสนใจสินค้าเกษตรของพี่เสียง ตอนนี้คือติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถืออย่างเดียว ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด ห้า สี่ แปด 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด แล้วก็ตามได้ใน Facebook ก็คือเจียเจียฟาร์ม คิดถึงรถกระบะ คิดถึงธาราอีซูซุ ศูนย์บริการธาราอีซูซุมีบริการแบบครบวงจร เยี่ยมค่ะ